เรียบร้อย ใช่ป่าวะใช่ ดูจีจะลงเล่นได้ครับพี่ จ๊ะ
อ่ะว่า
เล่นเด็กอะไรครับพี่
ไลลิคอลโมนัสตาริโอ
Starter Deck
ได้แล้ว
ทำไมไม่ซื้อเด็กแมว
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูมีตังค์ไม่ได้ไอ้เหี้ยราคา900เป็นพันไหนไอ้เหี้ยกูไม่ซื้อหรอก
เปลี่ยนอ่ะจั่วมา5ใบเปลี่ยนมือได้คนละใบเปลี่ยนมือเปล่าเปลี่ยนมือ2ใบนะ
เขาเปลี่ยนไปแล้วสี่ใบ
เปลี่ยนเรียบร้อย2ใบ ใครเริ่มก่อนดีนะ
ปัญหาโลกแตกใครเริ่มก่อน
ควิกชิวเริ่มก่อน ควิกชิวเริ่มก่อนไม่ควิกชิวได้เลือกว่าเริ่มก่อนเริ่มหลัง
อ่า
ตั้งหรือนอน
นอน
นอน นอน
แนะนำให้ตั้ง
เรียบร้อย ขอเลือกเริ่มก่อนเพราะกูจะได้ขึ้นสามก่อน
โอเคเชิญ
โอ้โห โอ้โห
เป็นไรทันเดอร์
นั่นสินะควรคลิปละมั้ง
Stand up the Vanguard
แว่นกัน
อัศวินแห่งธนูสวรรค์เบส กูลืมบอกไปเล่นแล้วถ้ามี skill อย่าลืมอ่านบอกด้วย skill คืออะไร
โอเค
โอ้
แอทเทซิสนิโอง โอเคเชิญ
ถ้าเริ่มก่อนนะ ก็เดินจั่ว ทิ้งรับลุก ไล่อัส ผิดไปผิดไปผิดไป ว่ามันไม่ใช่นี่ได้ละ อัศวินแห่งดาบสวรรค์ฟอสและจบ turn
โอเคเข้า turn จั่ว ทิ้งหนึ่งใบและ ride เป็น แอสซิสนานามิ skill คือเดี๋ยว skill ตัวเริ่มก่อนจั่วหนึ่ง skill คือเมื่อ unit ลงสนามบน vanguard ความสามารถ skill เลือกการ์ดหนึ่งใบ การ์ดเกรดหนึ่งต่ำเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบขอการ์ดนั้นลง rear guard ในสภาพ rest ได้ แล้วก็เมื่ออยู่นี้ลงสนามในช่อง rear guard เสร็จแล้วบวก2,000ด้วยแต่ไม่ได้ลง เป็นแบบนี้เลย และ เอาไป10,000ที่ vanguard
เข้ามา
ใครเริ่มก่อนนะ อ๋อเออเริ่มก่อน
เข้ามาไม่กลัวด้วย
First check ไม่มี trigger
Damage check ไม่มี trigger เกรด3
จบ turn
ก็เกรด3ทำ deck เข้า turn จั่ว ทิ้ง heal trigger ride ไม่ใช่ใบนี้ไอ้เหี้ยนี่มันดัสนี่ ไร ไม่เรียงผิด ride อัศวินแห่งหอกสวรรค์รุกที่ของบอสบอกว่าถูกไรทับและลุกสามารถโชว์เกรด3ในมือ2ใบ เอาเป็นว่ากูไม่โชว์แล้วกัน
โอเค
ไม่ต้องถามว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
บอกไม่ต้องถาม เข้าเครดิตอ่ะ battle 8,000ไปก่อนที่ vanguard
รับเข้ามา
อ่ะ rear guard rear guard ตีเฮียเดี๋ยวกูขอโทษไม่ใช่8,000
เช็ค
7,000ไอ้เฮีย
เออไม่เข้า
ไม่ไม่เข้าไอสัตว์ลืมดูอ่ะรับลุกโจมตีที่ vanguard 10,000
เท่าไหร่
10,000 หนึ่ง
รับ
drive
รับ
first check ไม่มี
damage check ไม่มี
จบ turn
เข้า turn จั่วขออนุญาตทิ้งมือหนึ่งใบและ ride เป็นเอสติกคิโยระ skill ของคิโยระก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบคุณสามารถนำ unit นั้นขึ้นมือได้ในการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost คุณได้รับ
อธิบายตอนใช้
บวก 5,000
skill ก็ได้ไม่ใช่อธิบายอย่างนี้หมายถึงอธิบายตอนที่มันเริ่มใช้ skill
จะไปก่อน
เข้ามา
ก็ปลาน้อยเคี้ยวยังหยับ
มึงอยากเป็นไอดอลขนาดนั้นเลยอ่ะมึงจะร้องเพลงทำไมทันเดอร์
เรื่องของเขา
ไอ้สัตว์มึงจะร้องเพลงทำไมเอ๊ะคือมึงกำลังนั่งอ่านการ์ดอยู่นะว่ามึงทำเหี้ยอะไรจ๊ะ
โอเค
จัดเด้
ไม่จ๋าไม่ใช่มึง
skill ของอิชิยะเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งจากนั้นก็ใบมงกุฎลงมาเอาใบนี้ลงมาโอเค
ประเด็นคือกูไม่เห็นด้วยนะประเด็นสุดขอบไปแล้วเอ๊ะ
battle
คือก็ได้หาอะไรอุดปากจากทันเดอร์ดิ
ตีได้หรือเปล่าไม่รู้แต่กูตีไปแล้ว
เท่าไหร่
เรียกการ์ด
เท่าไหร่
เรียกการ์ดเท่าไหร่
เรียกา7,000
โอเคตีไม่เข้า
อ้าวไปดูเท่าไหร่อ่ะ
ใบนี้3,000
โอเค
โอเค10,000ที่ rear guard
10,000ที่เรียกา10,000ที่เรียกาอ่าให้ดีเปล่าวะให้ก็ได้อ่ะยาก
อ่ะโจมตีที่ vanguard skill ของ vanguard เมื่อโจมตีนำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือขอเป็นแบบนี้ขึ้นมือจากนั้นเมื่อ unit ถูก boost จะรับบวก5,000ก็กลายเป็น18,000 18,000ที่ vanguard
ไม่ป้องกัน
First check ไม่มี trigger
Damage check ไม่มี trigger 3
จบ turn
Stand and draw ทิ้ง critical trigger ride ยอดราชันบาสกิออน มี skill รับลุกแต่ว่าไม่ใช้ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นกูไปตั้งแต่บาสกิออนนี้เลย บาสกิออน15,000ที่ vanguard skill บาสกิออนบอกว่าใน turn กูเนี่ยใน turn ผมเกรด3ทุกใบบวก2,000เป็นตี15ก็คือ15ที่ vanguard
โอเค
12,000ที่ van 15,000 twin drive first check กัดเลยรับไปกัด
อ่า เอาไป20,000
เท่าไหร่นะ
20,000ก็กลายเป็น
สาม
35,000
35,000ห้าสองลูกเข้า ไมโคร first check ไม่มี
โอเค
second check ไม่มี จบเชิญ
เข้า turn จั่ว ขอทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็นใบนี้ จากนั้น stand และ ride เป็น เอสติ ไอริ และ call คิโยระลงมา และ call เอสติ นานามิลงมา skill ของใบนี้บอกว่าเมื่อลงมาบน rear guard unit นี้รับบวก2,000จบ turn
ไอดอลใช่ไหมนะจ๊ะ
ฮะ
น่ะเด็กไอดอลใช่ไหม ฮะ
ใช่ก็ไอดอลไง
ไอดอลมึงอยากเป็นไอดอลขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ได้อยากเป็น
แล้วทำไมถึงซื้อเด็กนี้
แค่ลอง deck ที่ไม่ได้เล่นมานานเฉย
ไม่ทำไมถึงซื้อเด็กนี้
ตอนแรกก็กะว่าจะซื้อ deck อีก deck หนึ่งที่มันเป็นแยกเฉพาะของนางฟ้าแต่ไม่มีตังค์ซื้อแค่นั้นแหละก็เลยซื้อตัวนี้มาลองก่อน
โอเค เออ โอเค
โอเค battle
ใช่ไหม
คิโยระตี มี rear guard ไหมนะ
ไม่มีเรียไม่มีเดกา
งั้นตี vanguard
เท่าไหร่
10,000
ไม่เข้ามี13,000
โอ้ โอเคไม่เป็นไร ใบนี้คงจะตีไม่เข้าแต่ก็ตีไปก่อน10,000โอเค 16,000ที่ vanguard จากนั้น skill ของใบนี้เมื่อโจมตี soul blast 1 2ใบขึ้นมือ
อ่า
โอเค
อ่ะใช้การ์ดใบนี้เกรด3ใบนี้เอาไปการ์ดช่อง
ของไม่ทำงาน
guardian skill บอกว่าถ้าตัวมันเองเนี่ยเข้าสู่ช่อง guardian เลือก unit ของคุณเลือก unit คุณเกรดที่มีเกรด2หรือสูงกว่าของคุณ1ใบอ่ะก็เลือกบาสกิออน unit นั้นทำขึ้น10,000เป็น23,000ก็คือเป็นการ
โอเค ตีได้เข้า
การ10,000ก็ลูกเดียวเข้านะ
โอเค first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger
โอเค
จบ turn
Stand and draw Right ชื่ออะไรนะยอดอะไรก็ข้ามจุดสูงสุดบาสกิออนพราม ก็จะไรเป็นเกซียังไงล่ะ พอ ใช้ อ่ะ คอมาตรงนี้ดีกว่า ขอโทษไปย้ายไป คอมาตรงนี้แทน skill บาสกิออนพรามบอกว่า แถวหน้าทั้งหมดบวก 2,000 ด้วย skill นะ ส่วนนี้บอกว่าถ้าบรรยากาศเราเป็นบาสกิออนพรามตัวเองจะบวก2เกรดและพลังบวกอีก5,000 17บวก5ก็จะเป็น7บวก5 12อันนี้ 12,000บวกอันนี้เป็น10ซัดเทิลเลย 14,000 ที่ vanguard
รับเข้ามา
ต่อเรียตี
เรียตีใช่ไหม
ใช่
เช็ค รอ trigger ผลมันตรงกับ vanguard บวก
ไม่เป็นไร อันนี้ 15,000 ที่ van แต่ใช้ skill ก่อนก็คือเมื่อตัวเองตีเนี่ยเดี๋ยว อ๋อใช้ skill ไม่ได้ ไม่เป็นไรตีไปงงๆ
โอเค
บาสกิออนพราม ตีที่ van ด้วยพลัง 15,000 ถ้าใช้เช็คเจอเข้า
Perfect Guard
triple drive first check เกรด4 second check front trigger แถวหน้า60,000 third check critical trigger ให้ทั้งหมดตกกับข้างนี้ skill ของบาสกิออนพรามทำงานบอกว่าใน turn ที่คุณได้พบเกรด3สูงกว่าสามารถ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบที่ติดชื่อบาสกิออนหรือ soul blast การ์ดติดชื่อบาสกิออนในที่นี้ขอ soul blast การ์ดติดชื่อบาสกิออนเป็นค่า cost เพื่อ จับเกรด3ทั้งหมดเนี่ยในสนาม stand ขึ้นมา วันนี้บวก2เกรดเพราะ vanguard เป็นบาสกิออนเข้าใจ
โอเค
และตัวที่ stand จะบวก10,000อันนี้จะไม่ใช่ตี13,000เอ้ยไม่ใช่ตี12,000จะเป็นตี30,000เพราะบวก front trigger ตี40,000ก็จะกลายบวกกับ critical trigger เป็นตี40,000 40,000 2 cri ส่วนฝั่งนี้จะตีอยู่ที่35,000
เอาไป Perfect Guard อีกรอบหนึ่ง
โอเคอันนี้35,000ใช่ป่าวะใช่35,000ที่ vanguard
รับ front trigger
จบ turn
เข้า turn จั่ว แวน โอเคข้อ อาเพล จากนั้นข้อเคียวละ ที่ของอาเพลบอกว่าเมื่อลงสนาม
วิ่งเก่งจัง
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งใบนี้บวก10,000
โอเค
จากนั้นเคาน์เตอร์บัสสอง ทำการใช้ออเดอร์ใบนี้บอกว่าเลือกแวนการ์ดของคุณหนึ่งใบเมื่อจบเทิร์นนี้ยูนิตนั้นได้รับคอนติเนียต้องแวนการ์ดเรียกการ์ดทุกใบของคุณได้รับบวก5,000โอเค
โอเค จะตีเลยไหม
โอเค
โอเค
อืม
ที่ละตี15,000
ที่ใคร
แวนการ์ดเท่าไหร่
มันกัด13เองแค่13
อ่ะงั้นใส่แวนการ์ด
อ่ะไม่ป้องกัน damage check heal trigger กี่ dam
โอเค
มีกี่ dam
มีสามแดม
เดี๋ยวไม่มีมีแค่สองตกลงให้แวนการ์ดเป็น23,000
โอเค23,000แวนการ์ด
23,000เท่ากันอีก ไม่กา damage check ไม่มี trigger เกรดหนึ่ง
โอเค จากนั้น บูสตีเมื่อตีโซบัสหนึ่ง เก็บสองใบขึ้น
แล้วยังไงต่อ
เท่าไหร่เนี่ยขอนับแป๊บหนึ่ง อ่ะ21,000แวนการ์ด
11,000 perfect guard ทิ้งออเดอร์
โอเค First check ไม่มี Second check ไม่มีซ้ำด้วย และจบเทิร์น
จบ turn โอเค stand and draw ลากลงมา ข้อ จะดีไปนะ อืม ไม่ใช้แล้วกัน battle ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ สิบเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก่อน15ที่ vanguard battle เลย15 van
Damage check ไม่มี trigger อีกแล้ว
Bastion Prime 15เหมือนกันที่ vanguard 15เหมือนกันที่ vanguard
เช็คไม่มี trigger
First check second check third check
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงใช้อะไรตี
ใช้ vanguard ตี
อ้าวแล้วก็ไม่บอกกัน
ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ได้ trigger
โอเค
12 22 vanguard
22ใช่ไหม
ใช่ rear guard ตี
เอาไป15แล้วก็ เอาไปนี้คืนมาก่อนแล้วก็อีก15ไม่เข้า
โอเคจบ turn
30ก็ turn จั่ว Persona Ride จั่ว1ใบ ลงอาเทล2ใบ skill บอกว่า เมื่อลงมา counter blast 1ใบบวกหมื่นบวกหมื่น counter blast ไป2ใบ เย้ จากนั้น battle
โอเคเข้ามา
18,000 vanguard
18,000 18,000ไป15,000
อันก็เอาไปอีก18,000 vanguard
ไม่การ damage check heal trigger มีกี่ dam
มี5 dam
ไม่เงยกูมีแค่สี่พลังให้ van
อ่ะ vanguard ตี16,000ที่ vanguard
16,000การด้วย front trigger skill ของ front trigger บอกว่าบวก shield 5,000ในเกรด3ก็จะกลายเป็น13,000
เท่าไหร่นะ43,000
43,000ใช่ มีจ่ายยกเว้น over เข้า
First check draw trigger จั่วการ์ด1ใบ Second check heal trigger
มี5 dam เท่ากัน
อ่ะหนึ่งใบ และจบ turn
แป้น ในที่สุดการ์ดเกรด3ขึ้นสักทีหลังจากตะกี้นี้ที่เกรด3ไม่ขึ้นเลย เกรด3ไม่ขึ้นเลยตั้งนานในที่สุดมันก็ขึ้น อ่าโอเค พอ เออ ขอไปแล้วกันพอ ใช้ออเดอร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่งเพื่อใช้งาน skill ตามจำนวนเกรด3ในสนามเรา skill มีอยู่ว่าอ่ะ มีเกรด3สองมีเกรด3สองใบเลือก unit ของคุณไป unit พลังเพิ่มขึ้น5,000ขอเลือก vanguard บวก5,000จากนั้นถ้าหากมี3ใบหรือมากกว่าได้จั่วการ์ด1ใบ มี4ใบหรือมากกว่า vanguard ของคุณได้รับ1 drive ตอนนี้มี4ใบ ตัวนี้ถือเป็นเกรด3ด้วยเพราะว่าบวก2เกรดถ้า vanguard บัสเกตไลน์ อ่ะ skill รับลุกเอาตัวเองเข้า soul ตัวนี้บวก10,000เข้าใจ
อืม
battle เลย อันนี้ boost โอ้ย
เท่าไหร่
นับแบบ22 van skill ก่อนบอกว่า ถ้าคุณมีเกรด3อยู่ในแถวแนวตั้งเนี้ยตั้งแต่ เกรด3แถวแนวตั้งเนี้ยก็คือตัวนี้นับเป็นเกรด3ด้วยเพราะว่าอันเนี้ย มีบัสเกตพาร์ตัวนี้ถือเป็นเกรด3ตัวมันเองได้บวก1เกรดและบวก5,000เป็นทั้งหมด27 vanguard
27รับ
27
เช็คไม่มี
อันนี้เท่าไหร่ไหม15 15ตีไหนดี15 15 15ตี อ่ะบัสเกตพาย24,000ได้ที่ vanguard
Perfect Guard
โอเค Quintet Drive first check เกรด1 second check heal trigger ตัวพลังให้ ข้างนี้ฟื้นฟู1 damage third check เกรด1 final check เกรด3ที่ของบัสกิออนพลายทำงานได้เช็คพบการ์ดเกรด3ทิ้งบัสกิออนจากในมือหรือ soul blast การ์ดติดชื่อบัสกิออนในที่นี้ทิ้งบัสกิออนพลายจากบนมือ เพื่อจับเกรด3ทั้งหมด stand และทุกใบจะบวก10,000ตัวนี้จะไม่ตีอันนี้จะไม่ตีที่3แล้ว ตกมาให้นี้ก็เป็น25,000 35,000 35,000ที่เป็นการ skill blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง มีเกรด3ในสนามตั้งแต่4ใบหรือมากกว่า ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ สิบจั่วหนึ่ง 45,000ที่ vanguard เอ้ย25,000 ขอโทษ
อ่ะ รับ
เออ
over trigger กูล้อเล่นไม่มีหรอกกูตาย
อืม มึงจะโอเวอร์ใส่กูตลอดไม่ได้นะ
อ่า
มึงอะไม่มีโอเวอร์แต่กูมีความลับสวรรค์อยู่บนมือเฮีย
เออ กูPG ได้ไหม
over trigger อยู่บนมืออะตะกี้เนี่ย ตีได้จั่วมาแล้วได้ over trigger มึงคิดยังไงวะ